ทุกคนครับคือจริงๆผมอะ เล่น ไปแล้วรอบนึงครับทุกคนเล่นเป็นเนซึโกะร่างอสูรเนี่ยทุกคนเห็นสถิติไปไหมสามสิบสามตาคือผมเล่นไปแล้วแล้วผมก็ทำลายสถิติตัวเองไปแล้วแต่ว่าไฟล์เสีย <laughs> ไฟล์เสียไอ้เหี้ย ผมก็เลยต้องมาเล่นใหม่ให้ทุกคนดูทุกคนเชี่ยแม่งแต่ไม่เป็นไรครับมันทำให้ผมรู้แล้วว่าอสูรในเกมเนี้ยถ้ามาเล่นโหมด survival อะโคตรโกงทุกคนด้วยความที่อสูรอะเวลาเรากดเป็น boost ใช่ไหมอสูรมันจะ แบบเพิ่มเลือดตัวเองได้ทุกคนเพราะฉะนั้นโหมด พลังเนี้ยมันเหมาะโหมด boost มากทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันทุกคนขอให้รอบนี้ไฟล์ไม่เสียแล้วนะกูไม่อยากถ่ายมาอีกแล้ว <laughs> นะรอบแรกก็เจอคุณอุโรโคดากิเหมือนเดิมนะครับ ฟันเหมือนเดิมเลย แล้วกูก็โดนท่านี้เหมือนเดิมด้วยเฮีย มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ยฮะไม่ได้กูเป็นเฮียอะไรกับท่านี้อ๋อ คือรอบที่เรานะครับที่ผมถ่ายไปเราไฟล์เสียเนี่ยผมพูดไว้นะว่า เนซึโกะร่างอสูรเป็นตัวที่แม่งต่อ combo ยากจัดเลย คือแบบ ถ้ามันส่วนใหญ่เตะแล้วล้มอะไรเงี้ย เออมันอาจจะสร้างความรำคาญให้ผู้เล่นนิดนึง คือมันต่อ combo ได้ไม่สวยเท่ากับตัวอื่นนะทุกคน เออ ไปเดี๋ยวรีบไปไวๆกันดีกว่าครับเพราะช่วงนี้ยังยังง่ายอยู่นะ มันจะไปยากตอนช่วงยี่สิบดาวยี่สิบดาวเล่นไม่นาวีเลย ไปพุ่ง แล้วก็ เนี่ยเข้าอย่างเงี้ยแล้วมันต่อไม่ได้เพราะศัตรูมันกระเด็นทุกคน อ่ะต้องต่อต่อ โอ้โห คอมโบเดียวเตะพี่ตัวเองลงไปนอนแดนซ์กับพื้นเลยนะครับ โคตรโหดเนซึโกะร่างอสูรนี่เนี่ยถ้าตามอิงตามอนิเมะเลยทุกคนเนซึโกะนี่เก่งมากขนาดดาคิยังพูดเลยว่าเขาอ่ะมีพลังพอๆกับอสูรข้างขึ้นนะครับ คือเนซึโกะแม่งโหดมากถ้าท่านเอาเอา ถ้าเนซึโกะไปอยู่ฝั่งตัวร้ายแล้วก็ผมว่ามันแน่เลย นี่ไงแล้วก็โดน เอา โหมันล่วงก่อน นี่ไง เอา ทำไม โอ้โห เฮ้ยทำไมผมโดนมันเล่นงานวะ เอออะไรก็ไม่รู้ แต่เลือดไม่ลดนะ ดีไปอันนี้ดีไป ไปรีบไปครับ ผมต้องรีบผมอยากจะโชว์ให้เห็นว่าการกดบูทของอสูรมันโกงแค่ไหนทุกคน นี่แหละการที่เล่นเนซึโกะแม่ง ทำให้ผมได้รู้เลยว่าอสูรแม่งโกงจัด นี่ไง อุ้ยต่อเลย บางทีผมก็กดต่อไม่ติดนะผมก็งงตัวเองเหมือนกันว่าสรุปมันต่อยังไง เอา นี่ไง การจับล็อกของเนซึโกะแม่งก็ดีนะครับ เหมือนมันพุ่งพุ่งได้ไกลกว่าตัวอื่น เนี่ย ผมว่าไม่ไม่รู้นะว่าระยะมันเท่ากับของมูซันหรือเปล่า ของมูซันก็ไกลอยู่ เออ อันนี้ก็เป็นท่าที่ดีครับ ไอตอนมูซันอ่ะผมยังไม่รู้เว้ยว่าการกด boost มันเพิ่มเลือด ผมก็เลยไม่ค่อยได้กดนะ ไม่งั้นผมว่าเดี๋ยวลองเล่นมูซันใหม่ แต่ว่าทำคลิปไปแล้วไงก็ไม่อยากทำใหม่ เดี๋ยวต่อไปผมว่าผมจะเล่นเป็นอาคาสะทุกคน อยากเล่นอาคาสะมานานแล้ว อาคาสะก็เป็นตัวที่แม่งเท่นะโดยเฉพาะพอ พอ The Movie ภาคล่าสุดออกมาแม่งโอ้โหโคตรเท่เลยเพราะว่าแฟนคลับอาคาสะเยอะขึ้นนะครับ พอได้รู้ภูมิหลังว่าอาคาสะจริงๆแล้วแบบมันไม่ได้เป็นคนเลวเลวเลวบริสุทธิ์อะอ้าวที่อะไรเนี่ย เอออาคาสะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีคนหนึ่งนะ แต่แค่แบบ เรื่องราวในชีวิตเขาแม่งเศร้าเกินแล้วดันมาเจอกับมูซันนะครับ ก็เลยทำให้เขาแบบต้องไป อยู่กับพวกของอสูรนะ ก็คือถ้าเรื่องเนี่ยเปลี่ยนกับกลายเป็นว่า ตัวอาคาสะเนี่ยได้ไปเจอกับพวกนักล่าอสูรแทนไม่แน่เรื่องอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ แบบอสูรอาจจะโดนล่าแทนแล้วผมว่าอาคาสะนี่เป็นเสาหลักได้ อันนี้จริงเลย นี่ไงโดนเตะฟาดไปก่อน เตะอีกทีนึง โอ้โหมีตามมาไง โอ้โมชิเระอะไร นี่ไงนี่ไง โอ้โหติดกำแพงไงคือซัดติดกำแพงอ่ะ ไม่ได้เล่นโอ้โหตูด <laughs> หันตูดให้เราด้วย ไปเนซึโกะ ที่ไปกันดีกว่าน้อง นี่ไงเจออาคาสะพอดี อยากเล่นอาคาสะมากทุกคนเดี๋ยวเล่นอาคาสะดีกว่า อาคาสะแม่งโคตรเท่เอาจริง หมาซัดอาคาสะจ๋า นี่ไง แล้วก็ต่อ นี่แล้วก็อุ้ยต่อได้ยาวเลย อ๋อล่วงล่วงล่วง โอเคไม่ถึงนะผมนึกว่าถึง จับตัวนี้ได้ปะ โอเคตายเลยทุกคน โอ้โห นึกว่าจะจับไม่ได้ตะกี้ตะกี้คืออยากลองอยากลองดูว่าจับได้ไหมนะ แล้วก็จับได้นะครับ เรียบร้อยตาที่เท่าไหร่เนี่ยลืมไปเลย ตาที่แปดทุกคน ไวปะถือว่าไวนะเพิ่งห้าทีเองตาที่แปดละ แต่อยากไวกว่านี้ มา พุ่งเอ้ย ทำไมถึงทำแบบนี้ฮะทำไมถึงทำแบบนี้ มาขัดข้าเหรอ เอ้า อือแหน่อีแหน่ นี่ไง รอรอจับ นี่ไงอืมแรงวะ โอ้โหเหลือติ่งเดียวทุกคนทำไมไม่เอาให้ตายไปเลยวะ นี่ไงเราก็ตามไปซัด เรียบร้อยจบ จบไวอีกแล้วทุกคน เพราะแต่เราเสียเลือดกระปิดกระปอยทุกทีเลย มาตาที่เก้าแล้วครับโอ๊ยไม่อยากเจอตัวนี้เลยเกียงโกะเนี่ยผมระเบื่อหน้ามันสุดๆเลย หน้าตาประหลาด ไว้เนซึโกะโชว์ให้มันเห็นว่าอสูรที่แท้จริงอ่ะคือใคร นี่ไง คือเราเนี่ยโอ้โห อสูรแบบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลบได้วะ เองหลบเป็นอยู่อุ้ยเฮียอะไรเนี่ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยฮะ กูตกใจหมด โหเหลือติ่งเดียว รอมันกิ้ง เออไม่กิ้งก็โดนไปซะอ้าวกูรู้แล้วกูล้มด้วยเหรอ เหลือเชื่อเฮ้ยทำไมเราถึงมี พลังอะไรรอบๆแล้ว อ่าเจอเอ็นมูแล้วนะครับทุกคนตาที่สี่ละ บูท ไวนะผมว่ารอบนี้ผมเล่นไวอยู่นะ ด้วยความที่เนซึโกะเป็นตัวที่ โหดด้วยเปล่าวะไม่ชอบแค่ตอน combo เนี่ย ผมว่ามัน combo ได้ไม่ไม่สุดอ่ะ นี่ไง combo ไม่สุด ไม่สุดกี่โมง อ๋อ นี่ไงเองทำอะไรข้าฮะ นี่ไงจบไวจัดครับทุกคน ตาที่สิบจบไปแล้ว เหลืออีกยี่สิบตาถึงจะผ่านเป็นสามสิบนะครับ แต่คิดว่าได้ จากการที่เล่นมาผมว่าเนซึโกะน่าผ่านไปได้นะ ยังไม่ลองอสูรตัวอื่นนอกจากมูซันนะคือตอนมูซันเนี่ยผมยังไม่รู้ mechanic ของมันว่าการกด boost มันเพิ่มเลือดถ้ารู้แล้วก็อาจจะดีกว่านี้นะครับ โอ้โหแม่งค้าง นี่ไงมึงค้างได้กูก็ค้างได้เหมือนกันมาดิ โอ้โหโอ้โห นี่ไงทุกคนเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกัน นี่เห็นไหมพอกด boost แล้วอะไอ้หลอดขาวๆเนี่ยมันจะเด้งจนกว่าเลือดเราจะเต็มทุกคน คือคือมันไม่ได้เต็มตลอดนะ คือบางบางตาหลอดขาวมันจะมีมี limit ของมันครับทุกคนบางที่อาจจะแบบขึ้นมานิดนึงมันก็จะแบบไปเต็มจนถึงหลอดนั้นอะเออคือมันไม่ได้แบบเต็มหลอดไปเลย แต่มันจะมี limit ที่มันจะเต็มให้ โอเค ไปแล้วตอนนี้เลือดเราเต็มอีกแล้วนะครับทุกคน นี่เจอกับ หุ่นโยริจิฟันมาเลย แล้วก็พุ่งไง แล้วเราก็ตีไง แล้วก็ skill ไงแล้วก็ตามไง ต่อยแล้วเราก็ต่อยต่อยต่อยแล้วเราก็ skill อีกทีนึงไงโอ้โหเตะลอยครึ่งหลอดทุกคน นี่แล้วเราก็ตามต่อยอีกทีนึงแล้วเราก็ข่วนแล้วเราก็ skill แล้วเราก็ตาม แล้วเราก็ทำให้มันแตกนี่ไง ใช้ กระสุนวงจักรทุกคน เป็นไงคือเนซึโกะมีกระสุนวงจักรอะครับน้องๆไปเรียนกับพี่นารูโตะมา โคตรเก่ง ไปเจอกับชิโนบุครับทุกคน อยากกินผีเสื้อว่ะ นี่แหละได้เวลาแล้ว คุณชิโนบุลาก่อน น้องๆที่โอ๊ยโอ๊ยน้องๆที่เป็นแฟนคลับชิโนบุพี่ขอโทษด้วยแต่ว่า กระสุนวงจักรไง พี่ขอโทษน้องแต่ว่าพี่ต้องทำ มันเป็นเกมน้อง อีกทีนึง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอหลบได้วะ นี่ไงอ่ะให้หลบอ่าเรียบร้อยจมดินครับทุกคน โอ้โหพื้นแตก เรียบร้อยเดินโดนเนซึโกะของเราเข้าไป เอ้ยเหล่าคุณแฟนๆเทนเย็นว่ะ อย่างนี้ก็โดนเหมือนกัน นี่เป็นผู้หญิงเหมือนกันใครใหญ่กว่ากัน หมา อย่า อ่าเอากูทำอะไรของกูนี่ไง แล้วก็ ลาเซนกัน อุ้ยกูหลบได้เป็นไงล่ะกูหลบได้เอ้ยแน่กูหลบได้น้อง โอ้ท่าเนซึโกะแม่งอลังการดีวะ เอ้ยมึงมึงมึงเกินไปละมึงเกินไปละไอ้นินจา นี่ไงไอ้นินจาอ๋อนินจาโดนเตะ ท้อง โอ้โหเป็นไงทุกคนแรงปะ กิวแรงโคตร อุ้ยเจอพี่ตัวเองเหมือนทุกคนแล้วก็คุณอุซุยมาแก้แค้นด้วยนะ พี่จ๋าหนูขอโทษแต่ว่า พี่ต้องโดนลาเซนกันของหนู อุ้ยไอ้เหี้ยกูทำไม่โดนแต่ว่าก็ยังโดนได้ไปไง เอ้าลาเซนกันว่าวทุกคน นี่ไงพี่จ๋า โดนเผาไปซะพี่ พุ่ง ลาเซนกัน เอา เรียบร้อยทุกคนตาย อื้อหือไงล่ะพี่จ๋า อย่ามายุ่งกับหนูหนูจะเป็นราชาอสูร นี่ถ้าเราได้เป็นราชาอสูรแล้วก็เราจะโคตรเก่งเพราะเราไม่กลัวแสงอาทิตย์ทุกคน เจอกับเกียวเมว่ะ แต่ว่าก็งั้นๆเนาะเจอเกียวเมเพราะตอนนี้เราแบบเราจะเป็นราชาอสูรแล้วอะเราต้องโค่นเสาหลักที่เก่งที่สุดให้ได้แล้วเราก็ฟันไงแล้วเราก็เตะยอดหน้า แล้วมันก็ล่วง แล้วเราก็รอมันฟื้นแล้วเราก็เอ้า แล้วเราก็พุ่งใส่แล้วเราก็หลอดเส้นกัน แล้วเราก็พุ่งตามเราก็ต่อยต่อย แล้วเราก็ skill นี่ไงบาทาพิฆาตเป็นไงล่ะ แล้วเราก็พุ่งตามต่อยทีนึงแล้วเราก็พุ่งตามต่อมันแล้วเราก็หลอดเส้นกัน
勝負あり。そこまで。
นี่เลือดยังไม่เสียนะนี่เลือดยังไม่เสียเลยนะ ตาที่สิบหกแล้ว เฮ้ยผมว่าไวนะรอบนี้ผมเล่นไวจัดนะตาที่สิบเจ็ดแล้วครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายจะไปติดอยู่ชั้นประมาณยี่สิบแหละ <laughs> พุ่ง นี่ไง เทนิสึ อย่ามาขวางทางฉัน นี่ไง ลาเซนกัน มันน่าจะพุ่งต่อแล้วนะพอตามหลังลาเซนกันอ่ะอ้าว โอ้โห ทำไมถึงทำแบบนี้ กระบวนท่าของเองนี่มันน่ารำคาญมากลาเซนกัน เอ้าไม่ตายทุกคนโอ้โหแม่งไงกูถึงว่าตาย โอ้ยโอ้ย มึงแม่งไอ้เหี้ยอุ้ยเดี๋ยวเลือดกูเหลือแค่นี้แล้วเหรอ ยังได้อยู่ทุกคน ถ้าตาต่อไปเราไม่เสียเลือดเราก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ผมชอบเสียกับเอเซนิสึเนี่ยจริงบ่อยจัด โจนเซนิสึเล่นตลอดเลย เฮ้ย เนี่ยแล้วมันจะมาชอบเจอเซนิสึซ้ำกันสองตา แต่ผมไม่หวั่น แล้วผมก็ซัด
そうはない。指導はいい。
แล้วผมก็ซัดรัวๆนี่ไง เนี่ยมันตอบคอมโบไม่ได้ทุกคนเอ้ย
俺の方はいつでもいい。
โอ้โห โอ้โหต้องใช้บูทละต้องเพิ่มเลือดละ
指導は以上。
นี่ไง เนี่ยทุกคนเห็นปะหลอดขาวมันจะเพิ่มนะครับ
最後まで諦めるな。
ทำไมถึงทำแบบนี้ฮะ หลาเส้นกัน นี่ไง โอ้โหทำไมมันไวจังวะโอ้ย อ้าวเคียหลอดขาวกูหาย โอ้โหผมโดนเซนสึไปสองรอบติดทุกคนเลือดหายไปเกือบครึ่งหลอดแล้วนะนี่ขาดใช้บูทเพิ่มแล้วนะ ไม่ไหวไม่ไหว เจอตัวเองว่ะทุกคนอุ้ยเจอ ชอบร่างนี้มากเลยผมชอบร่างนักศึกษาเอ้ยนักนักเรียนของเซนิสเอ้ยเซนิสึขี้อะไร ชอบของเนซึโกะมากเลยน่ารักอะ แต่ว่าขอโทษนะตัวฉัน ฉันคงจะอ่อนให้แกไม่ได้ ต่อให้เราเป็นคนเดียวกัน กัน อ้าว เอาอะไรของมันวะแม่งตั้งนานก็ไม่มาตีพอกูจะตีมึงมึงตีกูไอ้เหี้ย นี่ไง แล้วเราก็เตะ แล้วเราก็ต่อ แล้วเราก็ถอยก่อน แล้วเราก็เข้าไปเตะ โอ้โห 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 ไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยไม่ค่อยเสียเรื่องกับ กับมึงเลยสักทีนึงแต่ตอนนี้มึงทำกูซะ มึงทำกูซะไอ้สัตว์ โอ้โหเดี๋ยวต้องใช้บูแล้วทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวเลือดไม่ไหวนะ ต่อไปนี่ใกล้เจอบูแล้วเนี่ย เอ้ยเจอแล้วนี่ว่าไอ้สัตว์ กูต้องใช้บูแล้วกูต้องใช้บูแล้วไม่งั้นไม่ไหวนะ พวกมันก็ไม่ใช่อ่อนๆนะครับ ไป โอ้โหแย่ละ โอ้ย นี่ไง ตีเลยรัว ต่อเส้นกัน โอเค เดี๋ยวเรากลับมาได้นิดนึงทุกคน โอเค โหติดพิษว่ะ อ๋อโอเค ต้องใช้ boost ตาหน้าก็ต้องใช้ boost นะครับไม่งั้นเลือดเราเลือดเราไม่พอนะ ผมต้องทำให้เลือดเรากลับไปใกล้เต็มให้ได้มากที่สุด โหเริ่มแล้วเริ่มวิกฤตแล้วโดนเซนสึนี่แหละแล้วก็เดินตัวเองไปตะแก ไอ้เหี้ยเสียเหลี่ยมตัวเอง ไป ขอโทษนะ แต่ว่าผมต้องรีบผมต้องรีบจริงๆเถไม่อะไร อีลาเซนกันต่อด้วยอืมแล้วผมก็ควนควนควนแล้วผมก็เตะ อีไง ลุกขึ้นมา นี่ไงเถไม่เหรอเถไม่ลาเซนกัน ใช้ท่านี้ โอ้ยนั้นโดดหลบ แล้วเราก็เตะ ต่อได้ไหมโอ้โหเฮียผมเราไม่ชอบเลยเวลามันล่วงเนี่ย ลาเซนกันเรียบร้อยทุกคนไม่เสียเลือด เริ่มละเลือดเราเลือดกลับมาแล้วทุกคน เดี๋ยวตาหน้าน่าจะ ถ้าตาหน้าไม่โดน damage หนักๆอีกนะผมว่าน่าจะเลือดกลับมาเต็มละ ต้องโอ้แล้วเจอทันจิโร่ โคตรเบื่อทันจิโร่ทันจิโร่แม่งรีด damage เก่งทุกคน พี่จ๋าบอกให้ ถอยไปจากทางหนูไอ้ นี่ไงดีแล้วเราพุ่งมาสวน นี่ไง โอ้โหเฮียแม่งกระเด็นไปซะ โอเคตามได้อยู่ โหผมไม่ชอบเลยว่ะ นี่ไง เอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ทุกคนหลักเส้นกัน โอ้โหเชี่ยแม่งไม่ตาย เดือดติ่งหนึ่งมึงก็ยังเจ็บไวเนาะไม่เสียเลือด ดีดีดีอย่างนี้ดีทุกคน เลือดน่าจะกลับมาเกือบเต็มละ น่าน่าจะไม่เต็มนะถ้าเกือบเต็มเฉย โอเคเราดูมูจิโร่ครับตาที่ยี่สิบสามทุกคน ใกล้จะผ่านตาที่ยี่สิบห้าเลือดเรากลับมาเริ่มโอเคแล้วทุกคน แค่อย่าเสียเลือดเพิ่มมากกว่านี้นะ ไป โอ้โหเลือดเราเกือบเต็มจริง เนี่ยไม่ชอบเลย combo แม่งมันเสียเวลาทุกคน ตัดเส้นกัน โอ้โห นี่ไงติดกำแพงก็โดนซะ โอ้โหอาจจะได้ยาวอยู่ เรียบร้อย ทีเดียวทุกคน ขโมยทีเดียวคือตายแล้วเอาเส้นกัน อู้ไวไวไวอย่างนี้ไว ตาที่ยี่สิบสามผ่านไปแล้วครับทุกคนตาที่ยี่สิบสี่นะ เลือดเรากลับมาเต็มด้วยอันนี้ถือว่าดีเลยแล้วก็ boost เหมือนน่าจะกลับมาแล้วนะ เราจะมี boost ไปใช้ในตาที่สู้กับเจอตัว boost ทุกคนตัว boost หลังๆนี่เริ่มโหดแล้วนะต้องต้องเก็บเก็บไว้นะครับ ulti ด้วยเหมือนกัน ulti ulti นี่คือจัดการพวกตัว boost ได้ดีเลยอ้าว skill ว่าวอีก ตัดเส้นกัน ไปไป ลุกขึ้นมาอยู่ซุย เตะ โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโคตรแรงอะครับน้องๆไปซัดต่อ เตะเตะเตะแล้วก็ต่อ อุ้ยต่อตายเลยทุกคน ต่อไปเจอบูธแล้ว ต่อไปน่าจะเป็นทันจิโร่อีกไหมผมจำไม่ได้นะว่าบูธตาที่ยี่สิบห้าคือตัวอะไร น่าทันจิโร่นี่ไงกูว่าแล้วทันจิโร่ร่างใช้ปานวาลีครับทุกคน ใช่ไหมปานวาลีเปล่าวะ ไม่มั่นใจไม่มั่นใจลืมละโอ้โหเป็นเพลิงมาใช่ นี่เราเปิดไปก่อนเลยเราเปิดด้วยท่านี้ไปก่อนเลยเพราะว่า นี่เราก็ต่อ แล้วเราก็เตะ แล้วก็พุ่งต่อ skill แล้วเราก็ไอ้เหี้ย แล้วเราก็ต่อ นี่ไง อันนี้กี้ตายซะ เรียบร้อย โอ้โห รอบนี้ดีมากทุกคนเราสู้กับตัวบูธโดยที่เราไม่เสียเลือดเลยแม้แต่นิดเดียวนะ อันนี้คือถือว่าแจ๋วจัดเลย อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติการเล่นของผมก็ได้ โอ้เจอตัวเหี้ยนี่แหละ โคตรเบื่อเลยสัตว์เอ้ยเอาจริงๆปะ แม่งแต่แม่งก็งัดหน้ากูอีก นี่ตาเซนกันเปิดเอ้า โอ้ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นซะอย่างเงี้ยทุกคน บุยก่อนบุยก่อน นี่ไง ไอ้อสูรน่ารังเกียจมึงนี่แม่ง นี่ไงอะไรอะไร นี่ไง เฮ้ยดีนะมันพลาดเหมือนกัน ลาเซนกัน คอมโบเดียวทุกคนทีเดียว ตายแล้ว ถึงจะโดนเปิดไปแบบไม่ค่อยดีนะทุกคนแต่ว่าสุดท้ายเราก็เอาคืนได้อะถ้าเป็นตัวที่กูไม่ชอบด้วยเฮียกูเกลียดมันมากสมหน้าไอ้เฮีย <laughs> โมโหปะ เฮ้ยเจอคุณมิสซิริทุกคนขอโทษแฟนคลับคุณมิสซิริด้วยนะครับผมขอโทษจริงๆถ้าผมจำเป็นต้องทำ นี่ไงแล้วเราก็หลบได้เอ้า อะไรเนี่ย มันหลบได้ไงเนี่ย คือคือกูพลาดได้ไงเอางี้ ลาเซนกัน โอเคค่อยๆตอด เนี่ยมันตอดยาวไม่ได้นะครับพอเป็นเนซึโกะ
もう本当にギリギリだぞ。
มันมันโดน combo แล้วมันก็ร่วงเนี่ย นี่ไง หลาเซนกัน ทีเดียวทีเดียวคือรู้รู้ผลละ อาบุไน เรียบร้อย ไม่เสียเลือดอีกแล้วครับทุกคน เนี่ยผมว่าเนซึโกะเล่นเนซึโกะแล้วคือน่าจะผ่านไปถึงด่านที่สามสิบได้แบบชิล รอบที่แล้วผมเล่นมาถึงสามสิบสามนะครับแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกไฟล์เสียเฮียซึมเลยซึมโกเลยกูอะ เจอไฟล์เสียเข้าไป มา พุ่ง อุ้ยอุ้ย อุ้ยคือท่าเฮียอะไรวะ เฮ้ยอะไรอะต่างคนต่างเว้าไอ้เหี้ยเอ้ยหลาเซนกัน อุ้ยต่อแล้ว ตี แล้วก็เตะ เอ้ยเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า พุ่งมา
影響を受けすぎている。
แล้วก็ตีต่อแล้วก็เตะก่อน แล้วก็พุ่งต่อ แล้วก็เตะพุ่งโอเค มานาหมด ล็อกจับอุ้ยตายเลยปะ โอ้โหนิดเดียวทุกคน เอาตายละ สวยครับอันนี้คือตาที่ยี่สิบแปดนะต่อไปยี่สิบเก้าเขาก็เดี๋ยวจะบูทแล้วอีกสองตาทุกคน ถือว่าเราทำได้ดีนะครับ กิยูอ่ะ <laughs> คุณต้องขอโทษอีกแล้ว ขอโทษนะครับขอโทษนะครับแฟนคลับกิยูผมขอโทษจริงๆ ผมจำเป็นต้องทำครับน้องๆให้อภัยให้พี่เถิดนะ ลดกลับมาก่อน นี่ไง กิยูขอโทษแต่ว่าหนูจะไปเป็นราชาศูนย์หนูขอขอบคุณที่ปกป้องหนูมาตอนแรก นี่ไง พี่หนีไปไหนอะ นี่ไง อโนอะไรนี่ไง รอรอใช้ก่อน นี่ไงทุกคนทีเผลอไงคือแบบกูเล่นทีเผลอจัด เรียบเอ้ย นึกว่าโดนนึกว่าพลาดเรียบร้อยโดนจับไป ขอโทษครับขอโทษนะคะน้อง พี่ <laughs> พี่ขอโทษจริงๆแต่ว่าพี่จำเป็นต้องทำ เดี๋ยวทีหลังพี่เล่นกียูคืนให้นะครับน้องทุกคนบูทแล้วตาที่สามสิบ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมต้องจัดการมันให้ได้
俺に任
พุ่งใส่มันก่อนเลย
あとは自分で。
นี่ไง เรียบร้อย โอ้โห ถ้าจัดการบูทตัวนี้ได้แล้วก็ทุกคนชิล
あとは隙だらけ。
นี่ไง อันติ อื้อหือซัดไปเลยทุกคน โอ้โหควร ชนะแล้วอย่างนี้คือชนะแล้ว เตะ เราเอาไว้แล้วพูดอะไรไม่รู้ <laughs> กูก็ไม่รู้กูก็ ทำภาคไปกัน เอ๊ะ ตอนนี้คือตาที่สามสิบนี่กลายเป็นว่าผ่านชิวเลยทุกคน คือโอ้โหฟิลง่ายอ่ะพอเล่นอสูรแล้วง่ายเลย หรือว่าไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวเนซุโกะเก่งหรือเปล่านะครับแต่อันอันนี้ผมว่าอาจจะไม่ใช่เพราะว่าเนซุโกะมันยังไม่เก่งขนาดนะด้วยความที่มัน combo ต่อเนื่องไม่ได้อ่ะ ส่วนตัวผมผมมองแง่นั้นนะผมว่าถ้าถ้ามันเก่งจริงมันต้อง combo เอ้า มัวแต่พูดเด็กกูเนี่ย โดนที่อะไรไปหมดเนี่ย ทำไมทำแบบนี้กับหนูคะ คุณนูซุย คนอื่นเขาแพ้หนูกันไปหมดแล้ว นี่ไง อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปทำอะไรข้างหลังเขาเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหกูโดนยาวเลยคราวนี้ โอ้โห โอ้ ไอ้เฮียพวกมึงนี่มันช่วยกันดีจริงๆเลยนะ โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ กูโดนแรงแค้นเหรอวะ โอ้มึงยังจะจับกูได้อีก เฮ้ยทุกคนตัวเดียวกูเสียเลือดเกือบหมดเลย โอ้โหเราบูทบูทเพิ่งมาต้องใช้บูทแล้ว ถอยก่อน โอ้โห โอ้แม่ง แม่เย็ดโอ้โห กูตายไปเนี่ย โอ้โห อุ้ยทุกคนตายเลย เชี่ยอะไรวะ กลัวแพ้เพราะตัวเชี่ยนี่นะ โอ้โห แล้วคือจากเลือดเต็มหลอดนะทุกคนเราเล่นมาจากเลือดเต็มหลอดโอ้โหโดนมันยับเลย เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปของเนซึโกะก็ประมาณนี้ทุกคนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับตัวไหนที่คนเป็นเมนกันแล้วผมจัดการมันไปก็ผมขอโทษจริงๆมันเป็นเกมทุกคนมันเป็นเกม ไปเอาไว้ประมาณนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See ya.